สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator กันอีกครั้งนะครับผม เย่ ซึ่งในครั้งนี้นั้น ผมได้เก็บวิญญาณแต่ยังไม่มากพอที่จะซื้อชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์นะ ดังนั้น ผมจะจ่ายเหรียญทองเพื่อไป เล่นแล้วกันนะ อืม เป้าหมายของเราคือเราขาดได้แค่สองดวงนะครับ ง่ายจัง perfect ด้วย อู้มันง่ายไปไหมเนี่ยลุงว่ามันไม่แบบ มันไม่แบบไม่โอเคเลยเนาะแบบนี้ลุงไม่ชอบ ลุงชอบยากๆง่ายก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอลุง โอ้ อะเจ้าหนวดนี่มาทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยย่อย่อ คิดแล้วจะสู้ลุงอะ ลุงเก่งนะเก่งแล้วไงแต่แก แอะ อู้แก่ๆแบบนี้ก็ใช่ว่าไม่มีความสามารถนะเฟย เสือที่ไม่คำรามไม่ได้แปลว่าจะเป็นแมวป่วยนะย่อ โจลุงไปหน่อยย่อ คือแบบอุ้ยอ้าวอู้ผมรู้สึกว่าผมดูดเลือดแรงมากนะ เจ้ามือสังหารนี่ก็แรงใช่ย่อยเหมือนกัน ผมจะไปถึงสิบตัวได้หรือเปล่า ทึบซึบอ่า ผลหอกที่เราตายนี่มันน่าขายหน้ามากเลยนะ ผมจะต้องไม่ตายตัวนี้ ก็เพราะว่าผมชนะทางตัวนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะว้า โลกกระแทกหน้าแบบนี้รู้สึกไงล่ะอู้ ไปแล้วเลยตะแก่นี่ ได้แล้วผมก็ได้ไปถึงสิบตัวแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลา ทำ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 ชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์ของแอตแลนติส หรือก็คือชุดเกราะได้ถูกปลดล็อกแล้ว พิงเรียบร้อยเก็บมาเลยครับ เอ้าแสดงว่าเราจะไม่ได้รับผล slow นะสิ เอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับแต่เหมือนผมคิดว่าเหมือนเราเสียเอฟเฟกต์อะไรไปสักอย่างนะเอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งที่เราเสียไป โอ้ ใช่ครับผมรู้สึกเหมือนเสีย ชะงักไปแน่นอน อ๋อผมยังไม่เปลี่ยนนี่นะเอาแล้วหมวกผมไปอยู่ไหน อ่าหาสักที่หนึ่งนั่นแหละครับอ่า ก็ไม่น่าดองของไว้เยอะเลย หายากจริงๆนะครับ ลุงไม่เคยขายเลยนะเพราะลุงชอบมันมากเลย สามสิบห้าทองคำมันก็ มันแค่หมวกระดับวิเศษนะครับ ทั่วไปนี่แบบราคาไม่น่าดูเลยแต่มันก็ เท่าที่ราคามัน มีแหละครับคือ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แบบไม่มีราคานะแต่ตอนนี้ผมหาก่อนมาอยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอา ผมก็ใส่แล้วนี่ <laughs> ผมใส่ชุดเกราะไปแล้วผมมัวหาอะไร ผมนึกว่าผมปลดล็อกหมวก โอ้ อ๋อใช่หมวกอันนี้ไงที่ผมจะเปลี่ยนดูสักหน่อยว่าเผื่อมันมีเอฟเฟกต์อะไรดีๆอันที่มันเท่ากับน่ะ แหมไม่น่าอะไรนึกว่าเปลี่ยน เสื้อเกราะที่ไหนได้เราเปลี่ยนแล้วเสื้อเกราะ แต่เราต้องเปลี่ยนหมวก คือผมนึกว่าผมปลดล็อกหมวกนะตอนแรก แหมเอ็งนี่ไม่ได้เรื่องซะเลยชุดเกราะว่าไปแล้วมันก็ดูเท่นะลุงว่ามันเท่อยู่นะครับผมว่า cooldown ลดลงเหมือนกันแต่เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะนี่มีพิษมีลด cooldown ลด cooldown ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรครับ เรามาเริ่มกันเลย ถึงเวลาต่อสู้กับเจ้าลันลาวอกแล้ว ลาวอก แบบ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  ไอ้เดี๋ยวข้าไปให้ เอ็งไม่ต้องเสียเวลาฟังหรอกตาแก่ เจ้าดาบใหญ่มันว่า จะไปไหน อู้ อัศจรรย์อัศจรรย์ยิ่งนักแกจัดการมันได้ภายในดาบเดียวเลยเหรอ แล้วก็รู้สึกทนทานขึ้นด้วยแอกฉันก็เป็นรายต่อไปสิท่าแอะ อืม อ่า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 อันนี้อัศจรรย์จริงๆนะครับ แรงมากได้ perfect ด้วย วู้เจ๋งนะ ไม่ใช่ไม่เจ๋งนะ อโรมา เย็บเชฟเชฟเชฟเย็บเซอร์ อู้พูดว่าอะไรเหรอฟังไม่ออกเลย ข้าบอกว่า อย่าเข้ามาที่นี่นะ บอกอะไรต่อทีนี้ลุงไม่เข้าใจข้าก็แค่บอกว่า จงหนีไปไกลๆซะ ไม่งั้นท่านต่างดาวจะทำร้ายเจ้า อ่าสองดาวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ รอบนี้ แง่นี่พวกเราเตรียมพร้อมนะ ระวังตะแก่ดิมันมีชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์จากแอตแลนติส ฉัน combo มันอยู่เจ้าขวาน เจ้าดาบฟ้า เอาให้มันให้หนักเลย ไม่นะเจ้าขวานอ่ะ แกทำร้ายเพื่อนรักฉันเหรอโอ้สุดท้ายฉันก็เป็นรายต่อไปดูดเลือดแรงจังพี่เอ๋ย โอ้เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ต่างดาวเรียกพี่นะเนี่ย จะว่าไปลุงก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนี่ทำไมก็ต้องมาเรียกว่าพี่ เอ่อตอนนี้เหมือนจะพลังงานหมดนะครับ เราจะกลับมาอีกทีตอนที่พลังงานเต็มนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ และเราก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องมาสู้กับเจ้าอีมาร์คทูก่อน อีมาร์คทูเหรอชื่อแปลกจังเนาะเองเนาะแปลกมากๆเลยนะลุงคิดว่ามันแปลกเนาะ แปลกจริงๆด้วย เจอลุงไปหน่อยนี่แน่อ้ายหลบอุ้ยขอโทษลุงหลบพายุไม่ได้อะ แต่อย่างน้อยลุงก็แก้เขินในนิดหน่อยละกัน <laughs> หลบพายุไม่ได้ ลุงหลบพายุไม่ได้ซะที่ไหนลุงหลบพายุได้แต่ลุงหลบแผ่นดินไหวไม่ได้มันก็คือแผ่นดินไหวพายุเลย มาดูกันครับว่าบอสเวอูนี่จะเป็นอะไร เอเลี่ยนฆ่าไม่ตายนี่ไม่ใช่แม้แต่การเล่นสุดท้ายของข้า หล่อนะเองเนี่ยหน้าตาอย่างกับมนุษย์ต่างดาวโอ้ย assassin อุ้ยเลือดสี่ล้านกว่าเลยโอ้ย ว้ายนี่อะไรอะอะตอมเหรอ อะตอมต้องเจอลุงเรียนฟิสิกส์มาแล้วย่อ อู้ skill ปล่อยไม่โดนด้วยใช้ได้นะครับเจ้าตัวนี้ เอาชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์โอ้ยแรงนะเนี่ยโอ้ยผมโดนอะตอมมันอะตอมแรงมาก <laughs> นี่มัน มันคืออะตอมของธาตุอะไร มันคืออะตอมของธาตุอะไรงั้นเหรอ ต้องเจอย่าเจอลุงไปหน่อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยอุ้ยน่ากลัวนะครับเหมือนอัศวินผสมมือสังหารเลย ข้าก็เป็นมือสังหารยังไงเรา พูดภาษาอะไรภาษาข้านะสิอุ้ยเกือบโดนอะตอมเดี๋ยวถ้าโดนระยะใกล้ damage ไม่ค่อยมีนะ เว้ยหลบแต่หลบง่ายนะครับคือมันช้านะ มันช้านะคือ แล้วตัวผมมันก็สู้แบบนี้ง่ายด้วยเพราะว่ามันเป็น มือสังหารมันจะเก่งสู้ประมาณตัวต่อตัวครับที่ไม่ใช่กับอัศวินนะ มันจะเก่งแต่ว่าถ้าอัศวินนี่เล่นยากนิดหนึ่งอะตอมของเจ้า มันคือลูกบอลพลังงานไฟฟ้าต่างหากเราเดี๋ยว เจ้าพูดให้ใครฟังโอ้ยแรงใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามันใกล้ตายแล้วโจโย่ โจลุงไปหน่อย ดอบนี่แหละจะพิชิตเจ้า และแล้วผมก็ได้เอาชนะเจ้าบอสสุดโหดนี่ก็คือเอเลี่ยนฆ่าไม่ตายสินะ ผมก็ไม่คาดคิดเลยนะมันโหดไหมมันโหดนะครับคือ skill แรงมาก ยังมีนะครับคือตัวนี้ตัวสุดท้ายคือเวลที่ร้อยหกสิบห้าเนาะ ลุงว่ามันก็โหดนะแต่ถ้าลุงมีชุดเกราะครบละก็ลุงน่าจะโหดกว่านี้แน่นอนนะทุกคน ลุงคิดว่างั้นนะ ต้องเจอ อืม กิฟูกิฟูฟิส เจ้ากิฟูฟิสลุงขอหีบได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้พี่น้องอัศวินอย่างเราไม่ให้ตาแก่ ก็ข้าแก่แต่ข้าก็ไม่ได้แปลว่าจะไร้ความสามารถงั้นก็ชนะพวกเราให้ได้สิใช่ไหม แลบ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  แลบแลบแลบข้าพอจะแปลได้ อู้ลุงพอจะแปลได้แล้วว่าแกว่าอะไร แกว่าแลบแลบคำนี้มันหมายถึงต่อสู้ใช่ไหมในภาษาของแกนี่ภาษามั่วมันก็พูดประมาณนี้แหละ มันก็จะแปลว่าต้องผ่านข้อให้ได้ถึงได้หีบใช่ไหม โอ้ ใช่ตาแก่เก่งมากปรับตัวได้ไว โย่เจอลุงไปหน่อย ลุงจิ้มเองแล้วชุดเกราะสุดโหดหัวโหอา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  โอ้ฮ่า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  ผมได้แต่ของแบบโอ้คุณภาพดีเนอะ ดีมากเลยนะครับคุณภาพมันนี่คือแบบมีแต่หมวกระดับตำนานทั้งนั้นเลยได้หมวกมาสองอันนะหมวกสองใบกับ ผมชอบชุดเกราะนี่นะคือเอฟเฟกต์ดีมากทนทานต่อเอฟเฟกต์ที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวคือแบบ ทนทานต่อพวกเอฟเฟกต์ ที่ทนทานสุดก็คือเอฟเฟกต์หอยทากเลยนะ แล้วเราก็แบบเป็นตัวพลิ้วมากๆเลยนะครับ เจ๋งนะผมอยากรู้ว่าหมวกจะเป็นอะไร นี่มันสายมือสังหารแบบสองเท่าเลย แต่นี่ก็ยังไม่หมดนะครับคือมันยังมีหลาย ชุดเกราะอยู่ แต่ของแอตแลนติสผมใกล้ได้ครบแล้วผมอยากจะปล่อยปูยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนกับเจ้าเจ้าแห่งล็อบสเตอร์ตัวนั้นเลย อ่ะ เราจะกลับมาอีกอีกทีตอนที่พลังงานเต็มนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ ตอนนี้ลุงก็กลับมาแล้วนะลุงจะเล่นด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดดูซิว่าจะเป็นยังไง เซอร์บู เรียบเรียบ คนแปลกหน้าบุกมาที่นี่เหรอ ฉันไม่ใช่คนแปลกหน้านะเรียบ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  พูดภาษาแปลกๆของแกซะจริงเจอ perfect ไปหน่อย เจอลุงไปหน่อยเห็นหรือจังตะแก่คนนี้ก็เก่งใช่ย่อย คือมันยังไม่ได้รู้อะไรมันก็ตายแล้วเหรอเนี่ย คือเจ้าเอเลี่ยนฆ่าไม่ตาย รู้สึกว่าของรางวัลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังมีด่านโลกขนมอยู่นะครับ คือแบบเจ๋งนะ เจออะตอมทางเคมีเออมันคืออะตอมของธาตุอะไรอันนี้ก็ไม่รู้ครับแต่มันใหญ่มาก โดนใกล้ๆเราจะล้มนะครับแต่ถ้าโดนไกลปุ๊บจะแบบวืบเดียว เอช พี หมดหลอดได้เลยนะ ผมว่าถ้าเอาพลหอกมาสู้น่าจะเล่นกับมันยากนะ เจ้าตัวถือหอกนี่มันปาหอกอย่างเดียวนะครับมันระยะไกล แล้วคือถ้าจะเล่นพลหอกชนะมันได้ต้องหลบ skill ให้เก่งนะครับเนี่ย หลบ skill แบบ ให้ดีที่สุดเลยถ้าหลบ แบบไม่โดนมันสัก skill นั่นแหละครับเราชนะมันได้นะ แต่พลหอกจะแพ้เอฟเฟกต์แบบพุ่งไปข้างหลังนี่แหละครับกระโดดเงานี่ พลหอกไม่ชอบเลย ดีสิบห้า ไอ้ สนใจเติมน้ำมันดีเซลหรือเปล่าเออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับดีเซลเหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับดีเซลอ่ะ ข้าพูดข้าก็งงเหมือนกันละตาแก่เอ้ย อุ้ยอู้ อู้ เจ็บจังเลยเป็นครั้งแรกที่ได้มือสังหารแล้วตาแก่ ได้มือสังหารแบบ perfect นะสิ อ๋อขยับระดับเลเวลเชี่ยวชาญแล้ว เป็นอะไรที่น่าพึงพอใจนะครับอ่ะในเวลาอัปเกรดนะผมจะอัปเกรด เอช พี กับ damage นิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการความถึกอยู่นะ ถ้าเราบางปุ๊บเราจะสู้มันไม่ค่อยได้เนาะ หลังจากได้เสื้อเกราะมาปุ๊บอ่าด่านนี้เจอกับเจ้าแมนชินัน ชื่อแปลกจัง เออตอนนี้เหมือนจะพลังงานหมดนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ เราจะกลับมาอีกทีตอนที่พลังหมด skip แฮะ ครั้งนี้ลุงก็ได้ กลับมาอีกครั้งนะ ซึ่ง ก่อนลุงจะปิดหรือจบตอนนี้ไปก่อนลุงก็จะเล่น ด่านพิเศษด่านที่ยี่สิบห้าแล้วกันนะ แอะ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยครับ แจกแบบเจ้ามาเชลนัน แมทเชลนัน อู้ชื่อแปลกแปลกผมเองเป็นพี่น้องโคลอสซัสเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่พี่น้องโคลอสซัสที่ อุ้ยอุ้ยบันไลมากเลยครับ ผมจะกระโดดใส่อีกตัวอุ้ยยอเนาะเจอดูเลือดแรงๆไปหน่อย อุ้ยแรงมากครับแรงมากแรงมาก อามิตาพูดเจริญจริงๆผู้ผู้เจริญเอ๋ยจงหยุดเถิดเจ้ามนุษย์ต่างดาว เดี๋ยวได้กลายเป็นมะนาวต่างนุษย์ มะนาวต่างนุษย์จริงด้วย มนุษย์ต่างดาว แล้วแล้วผมก็ได้แค่สองดาวเอง โอ้แต่ไม่เป็นไรครับเราได้ อีกแล้วแหละ ผมก็ต้องขายมันทิ้งแล้วสินะ คือมันเยอะมากจริงๆนะครับ ชุดเกราะระดับระดับตำนานกับระดับวีรบุรุษที่แบบ พลังมันไม่ถึง ผมได้ทุกอันเลย เป็นอะไรที่แบบ <laughs> เราคงไม่คาดหวังหรอกครับว่าเราจะได้ ชิ้นส่วนสิ่งประดิษฐ์แบบครบทุกชิ้นแหละเนาะ หมายถึงอันนี้นะครบทั้งหมดนะครับ คงไม่ได้หรอกผมคิดว่า คือ จะได้วิญญาณแต่ละดวงมันก็ยากแล้วนะครับ คือกว่าจะชีวิตรอดได้ ซึ่งได้มากสุดก็วันละเกือบยี่สิบดวงนะ คือเพชรผมเยอะเนี่ยผมก็เอาแต่เล่นในนี้นะครับ คือ วันไหนฟรีก็เล่นทุกๆวันนะ ทุกวันที่มันมีรอบฟรี มันก็จะแบบ เราก็จะได้วิญญาณมา อย่างไม่ได้เราก็ได้สักสองดวงก็ดีครับอันนี้ เก็บไปเรื่อยๆเราก็จะได้เองครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะต้องมีหมวกแน่นอน แต่คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ตอนต่อไปผมก็จะต่อสู้กับบอสเวลที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ครั้งต่อไปลุงอาจจะมีหมวกเปลือกหอยใส่ประดับตัวก็ได้ เย่